สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับ นี่ครับมาดูครับ เหลาน้อยเก็บงานครับ ลาดยางกับลูกรังเหลาน้อย อะไรจะเรียบกว่ากันครับเดี๋ยวเรามาชม เออนี่เนี่ยดู เออ ถอยไปถอยไป อะไรวัยรุ่น เดี๋ยวดูดูอะไรเรียบกันนะเก็บงานนะ อะไรวัยรุ่น เออ
เจ็ดสิบ
แกะดิแกะพี่ดิ
แกะไม่เป็น
ใหญ่คนดี บาดมือเอง โมดมาตาใหญ่พ่อเบียร์ <laughs> แล้ว เติมน้ำมันครับเราน้อย
ไปอะไรเลย
เนี่ยครับลาดยาง เดี๋ยวคอยดูนะต้องมาหยอดลุมนี้อีก อันนี้พอแล้วบ่
ฮะ
เนี่ย
พอแล้วสี่เที่ยวแล้ว
เนาะ ทุกวันนี้แน่นอนนะดูฝั่งนั้นที่เทเสร็จแล้วนะ เรียบเป็นถนนเส้นเดียวกันเลยครับนะ ซูมมา ลงผ่านหลังด้วย ที่แล้ว เอาผ่านหลังขูดราดยางมาปูนี่
เอ๊ะ
ขูดขูดราดยางเนี่ยเอามาปูใส่หลุมนี่
พูดให้เราโดนจับแล้วงานเขายังไม่ได้ส่งเนาะไม่เห็นนี่ <laughs> เทอยู่ร้านซ่อมรถอ่ะบอกว่าอย่าให้โดนถลุนเนอะ
ทะลุนไหน
ถนนเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้แน่ <laughs> โอ้ ยายถนนเป็นรอยเด้อแมนเดี๋ยวให้ทำเองนะ
วัยรุ่นสั่งงานหน่อยดิวัยรุ่น
ให้รุ่นสั่งงานหน่อยดิ
นี่ครับก็ สี่เที่ยวครับตรงนี้ลูกลัง เสียบอยเป็นคนขับรถทอทงมาเทครับ
เฮ้ย <laughs> คนขับ คนขับสว่างเฮ้ยอ่ะ
ไปรุ่นทำไมไม่ไปโทรหนึ่ง
โอ้ย ก็ไปดิเมื่อวานนี่
วันนี้ได้ไปไหม
วันนี้ก็ไป
บอก
ก็รถจอดอยู่นั่นนี่
ทำไมพี่ไม่เห็นเองพี่อยู่บ้าน
พี่จะไปรู้เรื่องอะไรพี่อ่ะ
<laughs>
มีบุหรี่ไหมมีไฟแช็กโอ้ยแย่ เหลืออยู่สิบห้าบาทโอ้พี่แต้มมา
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยนะไม่ต้องดูดแม่งหรอกแน่
เออมาแล้วครับนี่ นี่จะรอบสามครับตัวนี้น่าจะดันไปใส่หลุมนี้ครับ ทำไมต้องทำปากเบี้ยวอ่ะ นนนน ทำไมต้องทำปากเบี้ยว เตะ
เตะแน่ ไอ้แม่ โอ้ย เรื่องเอามาโกยนี้ด้วยเด้อ
ไหน ก็มีงบแค่สี่เที่ยวมันเสร็จแล้วอ่ะ ใช่ไหมอันนี้ใครเป็นคนออกเงินนี่
ก็ตาที่ขับสลิงมาเมื่อกี้
บอก
นั่นแหละสมองมันสีมากเลย
ออกเป็นแผ่นเลยอ่ะเป็นผมก็เสียสมองเหมือนกันนี่ เวลาเก็บงานเพิ่งไม่ออกเป็นแผ่นเลยมันบางจัดอ่ะเนี่ย
เอ๊ะอย่าให้โดนลาดยาง เยอะ ยักคออีก หน่อยนึง อย่า
เหล้าอยู่ไหน
เหล้าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยไหน
<laughs> บ๊ายบายใครอ่ะ
น้องสาว
บอก
นี่เหล้า
เอามา มาแล้ว เดี๋ยวมาดูครับความนิ่งของเราน้อย ยกเลย
ยกเลยนะพอ
เดี๋ยวจะเดินทางไปรับจานชูด้วยครับ เออแน่นอนว่าเราน้อย เรียบเลย
มองมาไกลๆอย่างสวยอ่ะ
อืมพอมาใกล้ๆแม่ง
พอมาใกล้ๆหัว
<laughs>
เดี๋ยวโดนด่าอีกผม
นี่ครับ โอ้แล้วได้ไปรับจานชูนะครับตอนเย็นเพราะว่า
เอาไปรับแกทำไมแกก็มาได้ดิ
มันจะเข้าไปเล่น มารถอะไร
ก็มารถแกเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ให้แกขับซูเปอร์เกตกลับไปกลับมาเลย
มันไม่มีทางออกแกขุดทางทิ้งแล้วไง เออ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  เออ บอรถไทยเลยถ้าตังเก็บเคยรูดนับ บางจัดเลยครับเก็บงานยากตรงเนี้ยมันบางแรง ว่างไหมเท่านี้แหละวัยรุ่น เหยียบช่างมัน
นั่นเหยียบข้างไม่ แน่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝีมือจัดๆครับ สู้ พอดี ฮะ รีบถอยหลังมันก็พอแล้วมั้งเนาะ สวยแล้วนี่ จะเอาสวยแค่ไหนอีกนี่ เรารีบถอยหลังนิดหนึ่งก็พอแล้วครับนี่เพราะว่ามันบางมากเลยครับยิ่งเก็บมันยิ่งหายครับ เนี่ย
ได้ไปแต้ม
ยิ่งเก็บงานมันยิ่งหายครับมันบางมาก
พอแล้วบอกน้ำมันก่อนแล้ว ฮัลโหล
นี่น้องมัน มันยังไม่เรียบมันจะเป็นคลื่นอย่างนี้
เราน้อยยังไม่พอใจครับเพราะมันยังไม่เรียบมันยังเป็นคลื่นอยู่ ต้องเอาให้เรียบก่อน
ในพี่แซมไปไหนนะ เซมเลยบอกแซมเลยแน่
ไปไหนก็เรื่องของมัน
ไปไหนก็เรื่องของมันแน่
โชว์เด็ก เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันตรงตรงคนละไอ้ไอ้โน้ตมันจะเหยียบขวด
นี่วิ่งเท่าไหร่เนี่ย
เกมมันเหรอ คันนี้เครื่องไม่เคยพังเลยดิ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว
เครื่องเงียบไปเลยนะ เอาเฟรนะครับ
<laughs> บึ้น
เอ้ยบึ้น บึ้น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 
นี่ครับ เดี๋ยวปาดถอยหลังอีกรอบหนึ่งก็พอแล้วสวยแล้ว เกือบเท่าลาดยางแล้วเนี่ย
เตะเลย
เตะต่อแต้มเลย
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 ต่อยเลย
แล้วต่อยเลยอย่า
นะครับ โอเคน้องเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปรับจันชูก่อนครับ
ไม่เตะหินเลยพอแล้วนี่
เตะหินเลย
เตะหินเลย
เตะ
วัยรุ่นปิดคลิปไปหน่อยดิ
เตะเอาหัวเตะ
ฮะ
ปิดคลิปไปหน่อยดิ
อะไร
ปิดคลิปไปหน่อย
ครับผมก็
เตะหินเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เตะได้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดชอบและกดแชร์กดไลค์ต่อแต้มด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดไลค์ กดไลค์เลย